กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่น scatter ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง paotung นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ อ่ะมาไม่ได้พบกันนานนะ ก็กล่าวทักทายกันก่อนเลย ก็เกมใหม่ค่าย PG นะผม โดนหนักกว่า ก็เลยหยุดไปก็ มา วันนี้จะมาลองดูสัก ห้าพัน นะครับ อ่ะเริ่มที่ bet ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ เอาอะไรก่อนดีวะ ผม ไม่แน่ใจกับเกมนี้ว่ะ ผมก็ ลองเล่นมาแล้วเกมนี้แต่เพียงแค่ไม่ได้ทำคลิปช่วงนี้มันมันโดนหนักอะผมก็เลยไม่รู้จะลงอะไรโดนอย่างเดียวก็ แต่ว่าช่วงนี้พอมาละ พอกลับมามี future ซื้อด้วยว่ะ อ่า เราจะหมุนเองก่อน ถ้า bet สามสิบซื้อสองพันห้าเราจะหมุนเองครึ่งหนึ่งแล้วเราจะมาซื้อ free game ถ้าไม่เข้านะงั้นเพราะฉะนั้นเราสามสิบไปได้เลย โอเคปะ อ่า ไปครับห้าสิบหมุน เปิดโบไปแล้วนะ เกมนี้มันก็จะเป็นเกมแบบแนวที่ว่าจ่ายลงมาแล้วมันจะไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่ว่าเสียดายเกมเนี้ยมันดีนะ เกมเนี้ยมันดีนะ แต่ว่าเสียดายนิดนึง ตรงที่มันไปสุดแค่คูณห้า ถ้าไปได้เยอะกว่านี้นะ จ่ายแพงแน่นอนเกมนี้ ก็ ช่วงที่หายไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รออยู่นะ ก็มาเดี๋ยวจะกลับมาเริ่ม เริ่มอัดให้ดูบ้างแล้วนะ อ่ะ มา เนี่ยมันจะไหลลงมาเรื่อยๆมันจะไหลลงมาเรื่อยๆ โอ้ยแต่ว่าคราวนี้ไม่จ่ายเลยว่ะ ผมก็เพิ่งบวกจากเกมนี้มานะ บวกมาค่อนข้างที่จะ โอเคเลยแหละ มีกระจิตกระใจที่กลับมาอัดเลย แต่ว่ารอบนั้นเพียงแค่ว่าผมไม่ได้อัดไว้ไง เอาหน่อย เฮ้ย เออ เกมนี้เป็นเกมที่ไหลและไหลดีมากเลยนะ ถ้ามันไหลนะ แล้วมันแพงไง ประเด็นอะ จ่ายแพงนะ หมีภูมาหน่อย ไม่มีไหลมาแบบนี้ ถ้าไหลแล้วเหลือฝั่งใดสูงๆ แล้วแบบย้อยลงมานะ ผมบอกเลยว่าบันเทิงสนุกอะ เกมนี้เป็นเกมที่ดูแล้วสนุกนะ ภาพสวยนะ แบบเป็นแนวแบบ คมชัดดิ สวย องุ่นไหลปุ๊บโอ้โหมันไหลไปข้างหลังอะดิ ดาวจ่ายต่ออยู่ โอเค นี่ นี่ แบบนี้เลย อย่างนี้แหละ ถ้ามันมาเรื่อยๆนะ เสียดาย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมาเรื่อยๆ ผมบอกเลยว่าสนุกครับเกมนี้ เราหมุนมาสามสิบหมุนแล้วนะ ก็เท่ากับว่าโดนไปสามร้อย ถือว่าโอเคนะ ไล่เบ็ดรอฟรีเกมไปเรื่อยๆ แต่เราเปิดมาสูงตัวหน่อย เราก็คงไม่ไล่ง่ายๆ ถ้าต้องมีกำไรถึงเราจะเพิ่มเบ็ดนะ หมีไม่มาว่ะ ไหลแพงไง มันก็เลยไหลยากแต่ไหลแล้วไหลดีครับ โอ้โห พอบอกว่า อืม สามสิบหมุน โดนไปแค่สามร้อยโอเค ไล่เบ็ดเท่านั้นแหละ <laughs> ดูดเลย โอ้โห เออ หัวใจ หัวใจมันหล่นลงไปว่ะ มันไม่กิ้งเนี่ย อืม ค่อนข้างที่จะไหลยาก แต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ดีกว่าหลายๆเกมเลยผมว่า โอ้โห เกินไป อืม มาหน่อย ไป ไปต่ออีกสักห้าสิบหมุน ไปครับลุย โอเค โอเค เนี่ย ถ้าไหลต่อนะ กำลังดีเลยอะ อืม สีเขียวไม่มา ถ้ามาเนี่ยได้ไหลแบบ ยาวอยู่นะ นี่ผมเปิดโบไปยังวะ เปิดแล้ว องุ่นใจต่อสวย โอเคดี เนี่ย นี่แหละ นี่แหละที่ต้องการหัวใจมาต่อ นี่แหละ คูณสามแล้ว คูณห้ามาหน่อย ปึ๊บเนี่ยใจต่อ นี่แหละ ถ้าไหลแล้ว ผมชอบตรงนี้นะ แป๊บเดียวกลับมาจะคืนทุนแล้วนะ นี่มาต่อ คูณห้าไปอีก โอเคเนี่ย ทุนแล้วนะ กำไรด้วย องุ่น องุ่น โอ้โห มันติดหัวใจ มันติดดาว โอ้โห เสียดาย มันติดดาว ไม่งั้นมันไหลมาต่อแล้วเนี่ย บิ๊กวินไป เจ็ดร้อยสามสิบสอง โอเค เอาว่ะ ถ้าเรา ถ้าห้าสิบหมุนนี้ไม่มานะ แล้วเรายังอยู่ทรงๆอยู่ สี่พันห้า สี่พันห้าถึงห้าพันนะ ผมเพิ่มเป็ดเป็นเป็ดห้าสิบเลย ไหลมา ไหลมา อืม โอ้โห เออ สวย สวย ไปคูณสองแล้ว ฟรีเกมขาดหนึ่งตัว ยังจ่ายต่ออยู่นะ ไอหยดน้ำนั่นน่ะ ยังจ่ายต่ออยู่นะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ฟรีเกมมาปะ ยังไม่มาแต่ยังได้ลุ้นอยู่เยอะอะ ยังจ่ายอยู่เยอะอะ ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ โอ้โห ตรงนี้แหละ หล่นมาทำไมเป็นพวงเลยเนี่ย ต้องการองุ่นแถวสอง น้ำแถวแรกไม่มี มันคือ อะไรก็ไม่รู้ลูกขวาด ไม่ใช่น้ำหรอก แต่มันติดนี่สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหมูเลี่ยมน้ำ ไปลุยต่อ เกมนี้ผมถือว่า พี จี ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ไม่ ไม่แบบ ไม่จำเจดีอะ อืม ถือว่าวิ่งวายมาสวย โอ้โหไม่ไหลต่อทรงมันมาเหมือนไหลต่อเลยนะแต่มันไม่ไหลว่ะ หมี หมีไม่มาว่ะ หัวใจ องุ่นแถวหนึ่งมาปะไม่มี อืม เดี๋ยวเหลือประมาณสิบหมุนผมจะเพิ่มเบ็ดละผมไม่รอมันจบ เหลือสิบหมุนผมเพิ่มเบ็ดละ มันชอบมันชอบมาเข้าตอนเหลือแบบสิบหมุนสุดท้าย จะไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น อืมแล้วไหลดีด้วยนะรอบเนี้ย อืมอืม ไม่เป็นไรเราเพิ่มเบ็ดเลย ไป ห้าสิบหมุนลุยครับ สวยมีวายมา จ่าย จ่ายต่อปะอืมไม่มีว่ะ นี่ ถึงจะคูณน้อยนะคูณหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นดาวเต็มแผงนะก็ น่าจะแพงอยู่อ่ะ โอเค ไหลไหลไปหน่อยเหอะไหลไปหน่อยเหอะดาวแถวสามไม่มีว่ะเป็นหมีมาเต็มหน้าเลย นี่ลูกลูกมิกเมอรี่ลูกอะไรก็ไม่รู้ หัวใจแถวสองไม่มีว่ะ ถ้ามีแพงอยู่นะ ดาวไม่กิ้ง ติด ก็มารอดูกันว่ามันมัน มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากอยู่นะฟรีเกม ไปไหลไป น่าจะไม่มีตัวไหลละ แต่ว่ายิ่งจ่ายรายการจ่ายมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นมันจะเลยมันก็เลยทำให้แพงด้วยแหละ มันก็เลยแบบไหลยากไปหน่อย แต่ถ้าไหลมาก็ big win อะไหลมาแบบสามสักสามทีติดให้มันไปถึงคูณห้าแล้วจ่ายสักทีนึงก็ big win แล้วครับ รายการจ่ายมันเยอะ อยู่ที่ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ถามจริง ถ้าสามพันสองไม่มาผมก็ พอแล้วครับสามพันสองห้าสิบ เราไปซื้อฟรีเกมเป็นสามสิบ โอ้โห ยากเลยอะทีนี้ อือหือนิ่งกิ๊ก นิ่งเลยอะ ไม่ไหลเลยอะ นี้อันนี้สามพันเจ็ดด้วยวะ bet สี่สิบซื้อเท่าไหร่สามพัน ซื้อ bet สี่สิบแล้วกันอ่ะโอเคไปครับลุยครับฟรีเกม อยากเห็นก็ซื้อเลยครับจะได้จบในคลิปเดียวนะ ไป ก็ฟรีเกมเดาง่ายๆเลยครับถ้ามันตันคูณห้าอย่างน้อยๆฟรีเกมเข้ามาข้างในมันก็คูณสิบครับ เกมนี้มันต้องไหลครับ ยิ่งไหลรายการจ่ายยิ่งเยอะแล้วตัวคูณก็เพิ่มขึ้นมันถึงไหลยากไงแต่ถ้าไหลแล้วแพง ไหลไปถึงคูณสิบเมื่อไหร่บอกเลยว่าแพง แต่อย่านิ่งสิ ไม่ดีเลยอ่ะนิ่ง อืม แปลกแปลก แปลกแปลกๆละ ไม่ไหลเลย ซื้อสามพันจ่ายร้อยยี่สิบแปด อืมอืม ไม่มีว่ะโอ้โห นี่แหละเจอแบบนี้จุกเลยครับ เองมา ค่อนข้างที่ยากเลยว่ะมันจ่ายผมไปแล้วมันไม่จ่ายผมต่อเลยอะ อ่าคลิปเลยนะนี่ ไหลหน่อยพอเบ็ดแพงเออนี่แหละหัวใจมาโอเค ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงไปไหลไปไม่มี คือถ้าไหลรอตัวหล่นลงมายากอ่ะมันต้องไหลแล้วให้พวกเนี้ยหล่นลงมาให้มันอยู่แบบการันตีจ่ายไว้ก่อนอะ หมด ไม่พออ่ะ อือหือ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากที่ยังรับชมกันอยู่นะใครที่ยังรับชมกันอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ